ตึ้มไปแอววัดพระแท่นคุณก่อนนะ ชวดตึ้มปุ่นไปในเมืองปุ่นก่อน นะประมาณตีสองไฟจะเข้าปราสาท เพราะฉะนั้นบรรดาศรัทธาเฮาตั้นทั้งหลายการเผาศพตู้เจ้านั้นส่วนมากเปิ้นจะเผากลางภาษาเปิ้นจะเผาหน้าแล้ง วันนี้เราก็มาเผาเมื่อคืนเราจะได้หันถึงความสวยสดงดงามของผู้ตะไรไฟพเนียง ขอความกรุณาช่างไฟ เพื่อปิดไฟที่แจ้งทุกดวงมาในปราสาทนี้ถ้าบ่ปิดเขาบ่ได้หันบอกไฟที่งามเนอะไฟปาล์มสองต้นสามต้นนี้ปิดกำไฟสปอตไลท์ทุกดวง ที่อยู่ที่ส่องมาในปราสาทขอให้ปิดกำเนิดเดี๋ยวจะได้หัน ในความสวยงดงามของบอกฟืนบอกไฟ
ขอกราบรัตนานิมนต์ท่านหลวงพ่อพระครูสิริกิตวิธานเจ้า คณะอำเภอลับแล ขอกราบรัตนานิมนต์หลวงพ่ออุดมปิฎก เจ้าคณะอำเภอพิชัยพร้อมตั้ง หลวงพ่อ อดีต เจ้าคณะอำเภอเขาสมิงนะซึ่งเป็นพระตนเท่าตนอาวุโส ขอ
ปิดไฟก่อนเนอะปิดไฟก่อนขอลูกหลานปิดไฟก่อน
ได้มา ทำการจุดลูกหนู
คนทุกคนจนคนมั่งคนมีคนดีคนหายกระต่ายมอดไหม้เป็นดิน แม้แต่ตุหะผู้ทรงศีลยังโม้ยจีวินนอนตายความหน้าหลอนเอาอะหยังป้อลุงแม่ป้าแผ่นพระสุธายังมังมาหินมาผาซ่อนเต้าหัวจ้างยังหูแตกบ้างเป็นหอย ฮิหาไปเตอะบ่ท่าไปถอยเงินกองต่อดอยเอาไปโตยบ่ได้ พึงเป็นเจ้าจ้างมหาเศรษฐีชื่อเสียงบ่ดีไผบ่อวดอ้างชื่อเสียงหลวงพ่อครูบาน้อยดีแม้นตายกระด้าง ยังมีคนอวดและไว้ ดินสู่ดินลมสู่ลมไฟสู่ไฟน้ำสู่น้ำสา ธุสาธุสาธุลูกหลานรถดับเพลิง เพื่อฟังเสียงตู้เจ้าตัวนี้ที่เดียวเนอในการควบคุมเพลิงทั้งหลาย นะในการควบคุมเพลิงก็ให้ฟังเสียงตู้เจ้าตัวนี้ที่เดียว วันนี้เทวดาเจ้าหมื่นโลกจักรวาลลูกหลานมูแห่แห่เพลงรัวมอนแห่เพลงรัวมอนเนอเจิญเทวดาเจ้าหมื่นโลกจักรวาล ลงมาเผาสรีระร่างสังขารธรรมของหลวงพ่อครูบาเทวดากึดยากที่จะเผา เทวดากึดถอกกึดถอกจะเผาดีจ้าบ่เผาดีจ้า อ่าเผาก็พี่น้องศรัทธาจะฮื้อเผาก็ เผาว่าบ่เผา เผาว่าบ่เผา
เผา
บ่เผาจะเจิญเทวดาปีกเนอ อ๋อเทวดาขึ้นยากจะเผาเจิญเทวดาเนอศรัทธาจะฮื้อเผาก็ เผาก็ ว่าดังๆเผาว่าบ่เผา
เผา
เผานอ
เอาเผาเลย
อ่าเผาขอสาธุพร้อมกันเนอสา
สาธุ
ธ
ุ
สา
ธุ
ธุ
สาธ
สา ธุ
ุ
เจิญเทวดาเจ้าเนอ อ่าวันนี้อยู่ใกล้เนอะ อ่าพี่น้องสรรหาพอไปเป็นช่วงเป็นช่วง บอกไปจะมีนักมีหลายวันนี้นะ
โมตัส ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ อกุศลธรรมา พยากตาธรรมาสัพเพ ธัมมากุศลา สมิงสมเยกามาวจรังกุศลังเจตังอุปันนังโหติโสมนัสสะหคตาญาณสัมปโยตังโรปะรัมมนังวาตาตารัมมนังวาคันตารัมมนังวาราสารัมมนังวาโพธาปารัมมนังวาธรรมารัมมนังวายังยังวาปนาราปตาสมิงสมัยเยปะโสโหติอเวเขโปโหติเยวาปนาตาสมิงสมัยเยอัญเยปิอาติปเตจะสโมปะนาอโรปิโนธรรมาอิเมธรรมากุศลัง รูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณ ขันโทตาตกตโมรูปขันโทยังเกณฑ์รูปังอเตตานะคตปัจจุปันนังอาจาตังวะพะเหตาวะโอรารึกังวะสุขุมังวะเฮนังวะปะเนตังวายะโทเรวาสันติเกวะคะเตกาจากปิสะโยหิตวะอภิสังขิเปตวะอายังโวจะเตโรปะขันโท ขโหสังฆหิเตนะสังฆหิตาอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโคเวปโยโคสัปโยเตนะเวปโยตังเวปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตัง ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติสัพพุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติโภครปัญญาติเกตาวตาโภครานังโภครปัญญาติสมยวิโมโตอสมยวิโมโตโกปะธัมโมอโกปะธัมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุราคณะภาโพปุถุชโนโคตรโพพโยปรโตอ โยสัพโตภาภาคมโตอาภาภาคมโตนิยโตอภยโตปฏิปันนโกปเรติโตอะระหะอะระหะนายปฏิปันโน อุปราปฏิสาติกาทปรมาเตนาติอามันตายโยสาติกาโทปรมาโสตโตโสโภคโรอุปราปฏิสาติกาทปรมาเตนาตินาเหวังวาตาเพอาชานาอิเนขหังหันติโภคโรอุปราปฏิสาติกาทปรมาเตนะเตนะวัตเรวาตาเพโยสาติกาโสปรมาโทตโตโสโภคโลอุปราปฏิสาติกาทปรมาเตนาติเมชา ธัมมาสาเพเตกุสรมุราเยวาปนะกุสรมุราสาเพเตธัมมากุสราเยเกเตกุสราธัมมาสาเพเตกุสรมุเรนะเอกมุลาเยวาปนะกุสรมุเรนะเอกมุราสาเพเตธัมมากุสรา อารามปนปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสัมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเดสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปาชาชาตปัจจโยอาเสวตปัจจโยกัมมปัจจโยวิภากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยเวปโยตปัจจโยอาติปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสเรถามณิโชติระโสยะถา
สุปิติโยวิวาจันตุสัพพะโร
วิวาชันตุสัพพโร
โค
โค
วินัส
วินัสตุมา
ตุมา เต ภวัตวันตรายโยสุขีเท
สา
ขายุโกภวะอภิวาทุนาสีเรส
ธ สา
เนจังวุ
ธุ
ธาปจายโน
สาธ
จาตุโรธรรม
อ่าเสียงบอกไฟจ้างห้อง
วะ ทันติอายุวันโนสุขัง
เปรียบเสมือนจิตดวงวิญญาณของหลวงพ่อ
ภาลัง อากาสิเม
เดินทางไปสู่สวงสวรรค์ทิพยวิมาน
ยาติเมตาสกาจะเมเป
เดินทางไปสู่
ตานังทากินา
ป่าหิมพานต์อันที่มีเสียงจ้างเสียงมา
ทาจาโป เป กตะกะโตสระ นะหิโนนางวาโส
ฮ้องหับจิตดวงวิญญาณของหลวงพ่อ
โก วะ ยาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามาทายะเอวังเตทันติยาตโยอายัญจะโคทากินาเทนาสังฆังหิโสปฏิติตาทีคารันตาหิตายะ
อ่าลูกหลานอ่าเปิดไฟเนอร์เปิดไฟ
สถานะโส อุปกาปฏิโส
สา ธ
ยะติทัง
ุ สา
จายังนิตาสิโต
ธุ สา ธุไฟติดที่ยอดปราสาทแล้วเปิดไฟเนอร์เปิดไฟสปอตไลท์
เป ตานะโพชาจักตาอุระ ราพ รัญจะเปโกนามโนปะเทนังโตเหหิปุญญาปัสสุตังอนาปกันเต
วตุสา
ปมังคารังราคันตุสาปเทวตาสาภพุทธา
อ่าลูกหลานลูกเอ่อลูกหลานสลาบอกไฟขจายเก็บครัวเนอะ
นุภาเวนัส ทาโสเทภวันตุเตภวตุสาภมัง
อ่าสขจายเก็บครัวไฟจะลุกนับ
คารังราคันตุสาปเทวตาสาปธรรมานุภาเวนัสทาโสเทภวันตุเตภวตุสาภมังคารังราคันตุสาปเทวตาสาภสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเต
พี่น้องเรากราบ
สา ธุสา
พี่น้องเรากราบพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ
ธุสา ธุ อ่ารถดับเพลิงทุกคันให้สตาร์ทเครื่อง standby ไว้เนอะ อ่าฮือใจสายในการดับเพลิงอ่ารถดับเพลิงทุกคัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม
ฟังฉีดเด้อฟังฉีดเด้อ
ธัมมังนามัสสามิ
สตาร์ทเครื่องความใดฟังฉีดเด้อ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
อาการเผาปราสาท
ฉีดน้ำตั้งขึ้นการมัดไฟลดการตั้งใต้ลดลดการตั้งตั้งเหนือ เออตั้งใต้ไอ้ลดลดกันนะฮุฉีดน้ำตั้งขึ้น ใส่เข้าในปราสาทฉีดเข้าในปราสาทกำลดอุณหภูมิไฟฉีดเข้าไป ปอก่อนในปราสาทปอก่อนปะละปะละปะละ ฉีดน้ำตั้งขึ้นไอ้การมัดไฟการสะเก็ดไฟในปราสาทบ่ต้องไปฉีด ลดการตั้งเหนือฉีดเข้ากลางปราสาทกำลดการตั้งเหนือ ที่อยู่โบสถหัวการตั้งเหนือฉีดเข้าในปราสาท ฉีดเข้าในปราสาท
อ่า
อ่าปอละปอละปอก่อนเออนะ อ่าในปราสาทไม่ต้องไปฉีดเนอะในปราสาทไม่ต้องเอาน้ำเข้าตัว อ่าน้ำการตั้งอ่าน้ำการฉีดหลังคาวิหารกำฉีดหลังคาวิหารกระเบื้องจะแตกฉีดหลังคาวิหารกำ ไอ้บ่ใช่บ่ใช่ฉีดหลังคาวิหารกระเบื้องจะแตก
อา
วิหาร
อาชีพไปแท้บนหลังคาวิหารน้อยหนึ่งเดี๋ยวกระเบื้องอย่าแตกมันห้อนนี่หว่า
อ่าสถานีเนอร์มณีกระเปียะ อาฉีดเข้ากลางปราสาททำการลดอุณหภูมิไฟฉีดเข้ากลางปราสาทฉีดตั้งลุ่มตั้งบนมันต้องไปฉีด อ่าปอก่อนปอก่อนปอก่อนปอละปอละปอละเออนะ อ่าบ่ต้องไปฉีดแล้วพยายามพยายาม